ผิดเลย
อ่าโอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะฝึกเขียนภาษาไทยเกี่ยวกับอาหารไทยที่ฝรั่งชอบชอบกินมากๆนะครับ ผมอยากฝึกเขียนภาษาไทยเพราะว่าเอ่อชอบเรียนเกี่ยวกับภาษาไทยนะครับ ผมสามารถพูดภาษาไทยได้ ผมสามารถอ่านภาษาไทยได้นะครับ แต่ว่าเขียนภาษาไทยยากมากนะครับ ผมต้องฝึกเขียนภาษาไทย เริ่มนะครับ
คำที่หนึ่ง ส้มตำ
ส้มตำส้มตำ
ผิด
ผิดเลยโอเคหนึ่งผิดแล้ววางที่นี่
คำที่สอง ผัดกระเพรา
ผัดกระเพรา
ถูกต้อง
ถูกต้องโอเคผมจะวางที่นี่
คำที่สาม ต้มยำกุ้ง ถูกต้อง
ถูกต้อง yeah สองโอเค
คำที่สี่ ผัดไทย
ผัด
ถูกต้อง
ผัดได้โอเค yes
ต่อไปคำที่ห้า พะแนง
พะแนง
ผิดเลย
อ่าโอเค
ต่อไป
โอเค
น้ำตกหมู
น้ำตกหมูโอ้มัน
น้ำตกหมู
เสียงน้ำน้ำมันขันมาก
ถูกต้อง
โอเค
คำต่อไป ต้มข่าไก่
ต้มข่าต้มข่าไก่อ๋อต้มข่ามองเห็นได้ไหม
ถูกต้อง
ถูกต้อง Oh my god
คำต่อไป ยากนิดนึง แกงเขียวหวานไก่
แกงแกงเขียวหวานไก่แกงเขียวหวานไก่ใช่ไหมไก่โอเคแกงเขียวหวานไก่
ผิด
เอ้ยอ่า
โอเค คำต่อไป ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวข้าวผัดกุ้งข้าวผัดกุ้ง
ถูกต้อง
โอเค
คำที่สิบ ลาบหมู
ลาบหมู
ถูกต้อง
โอเคเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
โอเคจะนับนะครับโอเคคำผิดส้มตำผมทำอะไรผิดนะครับ
ส้มต้ม ต้องเป็นตอเต่าสระอำก็มีสระอา
อ๋อ โอเคพะแนงทำอะไรผิด
พะแนงใช้พอพาน ไม่ใช่ผอผึ้ง
อ๋อขอฟังนะแกงเขียวหวานทำไมมีมีผิด
แกงไม่มีไม้เอก หวานต้องมีหอหีบ
อ๋อโอเคโอเคเจ็ดโอเคผมพะอ่าพันแล้วใช่ไหมพันแล้วโอเคมันไม่ใช่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันดีมากเอ่อดีกว่าปกตินะครับครั้งเอ่อสัปที่แล้วผมตกนะครับสัปนี้ผมผ่านผ่านไปแล้วแต่ว่าทำดีกว่าได้ครับโอเค
ใช่
so ผมจะฝึกต่อนะครับทุกคนขอบคุณครับมองเห็นผมสอบเอ่อภาษาไทยสวัสดีครับเจอกันนะครับ